ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้องเด้อสุภาพฟาร์มครับ พิกัดกับบ้านหนองสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้ก็ได้งัวแม่ลูกมาฝากครับพี่น้องเด้อครับงามๆครับพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศ เอาสีกาแฟมาขายครับเบิ่งเด้อครับกินนมโชว์เลยพี่น้องเด้อ แม่ความสูง140บวกลบลูกแรกครับได้สดครับพี่น้องเด้อนี่เบิ่งครับ น้ำนมดี ครับพี่น้องเด้อเบิ่งลูกกินนมตวบๆได้เครื่องดำเครื่องโบดเด้อครับเครื่องดำเต็มใบเลยครับ เล็บดีรับประกันแข้งขาให้15มื้อเด้อครับพี่น้องนมมีติ่งหน่อยหนึง ครับ จะเม็ดข้าวโพดล่ะครับ แต่ลูกนะที่เด็ดลูกครับลูกให้ลูกดี น้ำนมดีต้องกินนมโซ่ ครับ แม่สดลูกแรกครับเปิดราคาถูกๆครับพี่น้องเด้อเบิ่งหน้างามๆหน้ารอๆครับ เขาเอานิ้วสองนิ้วครับ เล็บดีเล็บงามหางก็พัวหาง เลยเขาลากดินลงมาหาเล็บหน่อยครับพี่น้องมึงเลย เปิดราคาถูกๆเด้อพี่น้องเด้อ 16,500ครับผมว่าหนาซื้อหนาเลี้ยงหนาเก็บครับ ครับสีกาแฟ แม่ก็อยากด่างจักหน้อยครับแล้วบ่ไปหยังผมว่ามันโตใหญ่ดีอยู่ครับ ครับเลี้ยงเอาลูกมันเลี้ยงเอาน้ำเอาเนี่ยมันพี่น้อง ครับ ครับ ว่าลูกแรกพี่น้องได้สดผมว่า บ้า แม่ก็บ่รู้ว่าทับบ่ทับหรอกครับ บ่มีข้อมูลด้วยครับพี่น้องถ้าลูกมันก็ยี่หรอแม่ นั่นล่ะ 16,500ครับต้องให้ฟรีทั่วอีสานครับพี่น้องเบิ่งก่อนครับ สองตัวสองหัวใจ <laughs> ตึกตัวละ 8,000หนึ่งแมงว่าตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อน ครับ ผมว่ามันหูดีสำลีเคียงดี บ่ต้องห่วงครับจับได้บายได้ครับครับบ่ฮู้ผมก็บ่ซื้อครับผมบ่เอาขึ้นรถครับขึ้นรถยาก ครับฮู้บ่ทุกตัวล่ะงัวผม ครับ สิมาแล่นอ้อมข้างอ้อมแอวแล่นอ้อมรถอยู่นี่ผมบ่เอาอะครับ นั่นล่ะต้องจับได้บายได้ดึงดังไปใช้ก็ได้ครับ นั่นล่ะ เอา พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง ผมว่าน่าเลี้ยงน่าเจ็บมันโตใหญ่เราก็สิใหญ่ไปหน้าอีกว่านี่มันก็ลูกแรกเนาะ มันก็2 ปี 3 ปีนึงครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับ สีกาแฟสีแดงมุมบักตาลบ่แม่นงัวดำเด้ครับงัวแดงมุมบักตาลงัวสีกาแฟ ครับ นั่นล่ะ เอาท่านี่แหละครับพี่น้องมันกินนมอยู่ บ่อย่างไรมันยางบ่ไปยางหรอกครับรับประกันแข้งขาให้ละ บ่ต้องห่วง กับมีแม่ท้องเด้อครับ ท้อง 3-4 เดือนท้องกับช็อกโกแลตแดงดีแดงเข้มงัวลูกแรก ลูกสองท้องสอง กับ ครับพอลูกแรกลูกผู้ขายแล้วเหลือ ในท้องเป็นตัวที่สองต่อไปครับนี่ผม ติดตัดต่อใส่กันเลยครับคลิปเดียวนี่ ตรวจท้องแอนตาซาวเราเรียบร้อยเด้อพี่น้องรับประกันท้อง ครับเป็นตะเลี้ยงตะเก็บตัวนี้ก็ได้งาม เอาครับผม ไปเบิ่งว่าท้องต่อเลยครับพี่น้องครับผมครับครับ ครับผมเบิ่งรายละเอียดงัวกันเลยครับงัวท้องครับพี่น้องเด้อ นี่ครับผมพี่น้องเด้อ เบิ่งครับ สดๆครับ ลูกสองครับพี่น้องลูกแรกขายไปลูกตัวผู้ด้วยครับยางงามเลยครับ ลูกเขาเจ้าเป็นพ่อพันธุ์ได้อะครับ งาม นี่ตัวที่สองต่อไปนะครับพี่น้อง ครับ รับประกันท้อง3 เดือนครึ่งที่ไปหา4 เดือนล่ะครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับ สดใสเหลี่ยมมองดีงามครับน่าเลี้ยงน่าเก็บครับได้เครื่องดำเครื่องโบดด้วยครับ นี่ครับเบิ่งเลยครับ ความสูง145บวกลบครับพี่น้องเบิ่งเลย เปิดครับ สียางมาหากล่องครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่งให้จับให้ไปนะมา ครับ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  นั่นละ นี่เอาไปไว้พี่น้องเอ้ยแข้งขาดีเล็บดีโค้งสร้างใหญ่ครับพี่น้องเด้อ เราก็สิใหญ่ไปหนาเด้อครับว่างามครับรับประกันเบิดซุแนวครับพี่น้องเด้อ นี่ งาม หางนี่พัวหางลามลากดินแล้วครับ นมเลี้ยวนมซีบ่มีติงนะครับนมงามงามพี่น้องนี่เลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ผมสิบอกไว้ครับ รับประกันท้อง3 เดือนครึ่งไปหา4 เดือนครับ นี่ ต้องกับช็อกโกแลตครับ มีใบมีหลอดนะครับพี่น้องเด้อ พระเจ้าผสมเดือนเมษา ครับ เมษาครับ9 เมษา กำหนดข้อก็ คลอดว่าถือว่าผิดเปลี่ยนพันแน่แล้วครับกับแหลดรอบตก19 มกราคม 69ครับอาจจะออกก้อนออกหลังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ ว่าก้อนเป็นเดือนหรือหลังเป็นเดือนก็ได้ครับพี่น้องมันอาจจะบ่เป๊ะๆบ่มีหยังเป๊ะหรอกครับนั่นละคือผมบอกไว้ก่อน อันที่ว่าอ้าวคือบ่ตรงปกก็สิว่า มันบ่มีทางดอกครับที่จะเป๊ะๆวันที่10ก็คือวันที่10นี่บ่มีทางครับบอกตรงซั่น เปิดราคาไว้ นี่พี่น้องงามๆ 23,500เด้อครับส่งให้ฟรีทั่วอีสานเบิ่งกล้องครับ ได้เครื่องดำเครื่องโบดนะครับงามงามหนาเลี้ยงหนาเจ็บเด้อพี่น้อง โอ้ยเล็บงามทั้งคู่หน้าคู่หลังครับพี่น้องเด้อเบิ่งเลย นี่ ผมทาย4-5 โมงแลงเด้อครับ ปล่อยคลิปมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยผมว่าเป็นตะเลี้ยงตะเก็บแม่บอกไว้พันคูนี่แม่นี่ครับ เครื่องนี่ห้างเผิงเลยครับเครื่องบักย่างใหญ่เลยครับตำจานเลยครับ นี่ตั้งนี่อยากย้อนสอนตั้ง โกกหางใหญ่หางลามนี่ลากดีเลยครับพี่น้องเล็บดี สุดยอดแม่นี่ครับพี่น้องเอ้ย นี่ซื้อไปไว้ไปเจ็บครับ เนี่ย ไปรุ่นเอาเลยเบิ้งโกกหางเนี่ยป๊าดอย่างใหญ่เลยครับพี่น้องเนี่ย หางงามครับเลยของก็เห็นงัวแม่นี่ครับ ปวดหัวหางลงมาลากดินเลยครับพี่น้อง เหี่ยวไปไว้ไปเจ็บไปรุ่นเอาลูกตัวผู้ตัวเมียแค่นั้นนะครับพี่น้องเด้อ ผมแนะนำเลยงัวแม่นี่บ่น่าผิดหวังครับ 23,500ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ นี่ ใส่พอพันธุ์ดีเด้อ ช็อกโกแลต กำลังมาแรงแล้วนี่ครับพริกแดง ครับ เบิ่งเลยครับ มีใบมีหลอดโชว์ด้วยครับพี่น้องเด้อ นั่นละ หนังดีหนังหนาตาใหญ่ผือเรื่องน้ำเต็มดังย้อนโอนต้นพี่น้องเด้อ โอ้ยสุดยอดสุดยอด แต่มันมีเวลาเลี้ยงนี่ผมเก็บเลยพี่น้องนะเมื่อดีๆมานี่ ถ้าผมบ่มีผู้ใดเบิ่งหายบ่มีเวลาเลี้ยงอยู่ผู้เดียว นั่นละ อยากให้พี่น้องเอาไปไว้ไปเลี้ยง ซื้อไว้รถย่ามเนี่ยพี่น้องเอ้ย ตะกี้มันบ่รู้ตัวหาของเมืองหลังว่าแมงเตะครับงามๆเตะครับ จมูกดีจมูกดำบ่มีเสียกบ่มีซี่บ่มีแวงครับ นี่รับประกัน นั่นล่ะ รับประกันให้ครับพี่น้องบ่ต้องว่าง งาม เอา ก็สิยาวไปพี่น้อง ได้ เอาพี่น้องเอาก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับ